สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องทิพวรรณขายรถไถค่ะ เราอยู่กันที่ร้านวอเกษตรแทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ขอนำเสนอ kubota L สี่ห้าศูนย์แปด DI ค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าตาช้าง เอฟ ดี หนึ่งแปดสาม เอฟ นะคะ และด้านหลังของเราค่ะเป็นอุปกรณ์ผานพรวน NASA ขนาดหกคูณยี่สิบสอง นะคะ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งเลยค่ะ เราคัดสรรมาให้ลูกค้าพิเศษโดยเฉพาะเลยนะคะ และในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหลังนะคะ พี ที โอ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงสมบูรณ์นะคะ ระบบไฟตรวจเช็คให้เรียบร้อยค่ะสำหรับ kubota L สี่ห้าศูนย์แปด DI ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เดิมๆค่ะ เครื่องยนต์และห้องเกียร์จะไม่ได้ทำการปรับแต่งใดๆนะคะ เป็นเครื่องเกียร์เดิมทั้งหมดตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานค่ะ และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Direct Injection นะคะ ก็คือจะช่วยระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ มากับระบบ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สี่สิบห้า แรงม้าค่ะ และชั่วโมงการทำงานของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอฝาก kubota สี่ห้า DI คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามากับคุณภาพจริงๆค่ะ เครื่องยนต์ต่างๆไม่มีการปรับแต่งใดๆนะคะ มาพร้อมกับคุณภาพแน่นๆขนาดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะสำหรับคันนี้มีเอกสารพร้อมโอนเรียบร้อยนะคะ และในส่วนของราคาค่ะมาในราคาพิเศษเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ และเราไปรับชมวิดีโอการทำงานของรถกันเลยค่ะ